เฮ้ สวัสดีค่ะ วันนี้ปามาแอ่ว ไปฮ้องว่าหยัง
โรบอทคาเฟ่
โรบอทคาเฟ่ แล้วมันมีหุ่นยนต์ใช่ไหม อยู่ข้างใน
ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาว่ะ เซ็งชิบหาย
เดี๋ยวสั่งกาแฟก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูรอบๆ ร้านอีกที ที่นี่มีมุมถ่ายรูปเยอะมาก แล้วก็สวย ดูแนวเนี่ย แนวแบบเมืองนอกอ่ะ เปิ้นฮ้องว่าหยัง
แนวอเมริกา
เออ สวยสวย
อยากกินเบียร์ไหมต้น กินเบียร์ไหม ไม่กินเหรอ
ของดีดูหน่อย เอ้ย ของดีดูหน่อย
เสียงเขาเปิ้ลหักแกนะ
เราแทรกซึมอยู่กับมนุษย์โลก ณ จุดที่ไม่เป็นเป้าสายตา คอยดูแลพวกเขาอยู่อย่างลับๆ เฝ้ารอ เฝ้าปกป้อง
เป็นเบอร์เกอร์ที่
มีกลิ่นอยู่
เบอร์เกอร์จริงๆ อะ ปกติถ้าไปกินที่อื่นจะรู้จักคำว่าเบอร์เกอร์เมืองเหรอ
เบอร์เกอร์ไทยอะ
เบอร์เกอร์เมืองก็คือเมืองเมืองอะ แต่อันเนี้ยคือเบอร์เกอร์จริงๆ อะ เบอร์เกอร์แบบแนวแบบฝรั่งจริงๆ อะ
เออ ฝรั่งเลย
อร่อย
ร้านอยู่ที่ไหนเนี่ย
แม่ออน
แม่ออน เส้นแม่ออนทางจะไปน้ำพุร้อน สันกำแพง
ก่อนถึงอะไรนะเนี่ย
ไงวะ
สามแยกเนี่ย ก่อนถึงสามแยกอ่ะเราไม่แน่ใจสามแยกอะไรปะ
สามแยกสามแยกที่ไหนที่ไหน
ตรงนี้ที่มันจะเลี้ยว ขวาอันนี้ซ้ายใช่ไหมเลี้ยวขวาไป วัดที่มึงไป
เลยมาแล้วเหรอ
ยังมาถึง ยังมาถึง
สามแยกไหนวะอ๋อที่ไปปินตูดูแมนเหรอ
เออ
อ๋อเออ
ยังมาถึง
เออนั่นแหละ ร้านเปิดทุกวันนะครับผม 10 โมงถึง 3 ทุ่ม
ร้านเปิดใหม่ไหมก็ไม่นะเนาะ
มากลางใหม่กำลังเปิด เปิดสักเดือนสองเดือนนี่แหละ
อันนี้คือใหม่เหรอ
ผมเขาเรียกว่าเป็นอย่างมูมันไม่ใช่เป็นร้านนี่เป็นชื่อสักอย่างเนี้ย
อ๋อครั้งแรกคือเป็นร้านอื่น
อืม
แต่ร้านนี้เพิ่งมาทำใหม่ มีจุดเด่นของร้านนี่คือมี ที่ถ่ายรูปเยอะสำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปแล้วมีหุ่นยนต์หนึ่งสองสาม ประมาณสี่ตัว อืม เขาทาแล้วก็มุมด้านนอกโซนด้านนอกก็จะเป็น แนวแบบยุโรปอะเนาะแนวแบบ
อุ๊ย
ว่าเหมาะกับกำลังเข้าหน้าหนาวอะ เออมีแบบมุมถ่ายรูปสวย
ชอบหุ่นยนต์ค่ะอะไรหุ่นยนต์อ่ะ <coughs> ทำจากอะไร อะไรมอไซค์อะไรอะไรที่เขาไม่ใช้แล้วเนี่ย
เอาเหรอ
อืม เอามาเชื่อมมาเป็นหุ่นยนต์เป็นรถอย่างนู้นอ่ะ โคตรเท่ ร้านนี้
ราคาอาหารก็กลางๆนะแต่ว่า เราว่าคุ้มกับการบริการ คุ้มกับอาหารคุ้มราคาเนี่ยคุ้ม อาหารอร่อย บริการสุดยอดพนักงานบริการดีมากพูดเพราะทุกคน ไม่มีเหวี่ยงนะจ๊ะ
ท้องเราไหม
คือเราอะเป็นคนหนึ่งที่แบบว่าแต่งตัวบ้านๆแต่ว่า
อืม
มันจะมีบางร้านนะที่พนักงานชอบดูลูกค้าแบบภายนอกอะเออ
ดูถูกอ่ะ
แต่ที่นี่โอเค บริการดีมาก
ไปกลับบ้านกัน
หัวกูอยู่ไหน
อืม โรบอทคาเฟ่ครับมันจะ
เป็นคาเฟ่ที่กว้างนะพาลูกหลานมาวิ่งเล่นได้แบบชิลๆเลยเอาจริงๆ
อ่า
สบายโล่ง
บรรยากาศดีเนาะพนักงาน
ๆยกนิ้วให้เลย
โคตรเยี่ยมใช่
บริการดีมาก ลองมาก็อาหารอร่อยกาแฟอร่อยกาแฟแค่เท่าไหร่นะ95
95 บาท
เออแต่ก็เอออร่อย
ไม่เสียดายเงินพนักงานบริการดี
เออถ้าถามว่าแพงไหมกาแฟแพงนะแต่ เราภูมิใจในการนำเสนอการบริการอ่ะ มันบวกลบคูณหารแล้วมันโอเคอ่ะเราว่าโอเคอ่ะเออประทับใจอ่ะ
อืม ประทับใจประทับใจ ครับผมแล้วเจอกันใหม่ คลิปหน้ากด Subscribe ผมด้วยนะครับผม ออกบ้านอย่าลืมใส่แมสนะครับ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ทุกครั้งครับผม สวัสดีครับ